สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการแกะซองครับ วันนี้ผมมากับซองนี้ครับ Panini Premier League อังกฤษสติ๊กเกอร์ฤดูกาล 2022-2023 ครับ ก็วันนี้มีมากันทั้งสิ้น 10 ซองด้วยกันครับ ก็จะแกะกัน ครบทั้ง 10 ซองเลยครับ มาดูกันว่าสติ๊กเกอร์รุ่นนี้ครับที่เขาว่าสวยงามนักสวยงามหนา สวยงามกว่าสติ๊กเกอร์ฟุตบอลโลกที่ผ่านมาอีกเนี่ย หน้าตา สีสันจะเป็นอย่างไรครับ ก็ซองหนึ่งมีทั้งหมด 5 ใบด้วยกันครับ แค่ดูแค่หน้าปกซองนี่ก็สวยงามแล้วนะครับ ผมได้มาเนี่ย มีทั้งหมดปกเนี่ยมีทั้งหมด 4 แบบด้วยกันครับมีแบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 ครับ และแบบที่ 4 ก็ สามารถหาซื้อกันได้ครับที่ร้านหนังสือครับ ร้านในอินครับ รวมถึงร้านเอเชียบุ๊กตกซองหนึ่ง30 บาทครับ โอเค มาเริ่มกันที่ซองแรกเลยครับ ก็ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ครับ แกะ กล่องเปิดการ์ดเปิดสติ๊กเกอร์เนี่ย ก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช anel ผมไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป โอเคครับ โอ้ใบแรกมาแล้วครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ เป็นการ์ดเป็นสติ๊กเกอร์ Key Player ครับบรูโน่ เฟอร์นันเดส ขอดูด้านหลังนิดนึง อ๋อเป็นคำถามนะครับเนี่ย ใบที่ 2 ก็ยังเป็น Key Player อยู่ครับ เป็น เอมบูโมครับ นี่ ของเบรนท์ฟอร์ดครับ ใบต่อไปครับ นี่เป็นไคฮาวเวตครับ เชลซีครับ สวยงาม ก็เรามาดูนิดนึงครับ นี่เป็นเบอร์ของนักเตะครับ วันเดือนปีเกิด ส่วนสูงครับ และตำแหน่งที่เล่นครับ อันนี้เป็นถนัดเท้าซ้ายครับ เป็นนักเตะเยอรมันครับ มีดาวตรงนี้ก็คือ ติดทีมชาติครับ เคยติดทีมชาติครับ ไคฮาวเวิร์ดครับ ดีกรีทีมชาติเยอรมัน เยี่ยมเลยครับ ไปต่อไป ฮาวิบรานส์ครับ นี่ ดูครับ เห็นโลโก้ตัวอักษร HG ตรงนี้ไหมครับ มุมล่างซ้ายนี้ก็เป็น Home Grow ครับ เรียกว่าเป็นเด็กปั้นสโมสรครับของเลสเตอร์ซิตี้ ใบถัดมาครับ โอ้ ได้เป็นโลโก้เอฟเวอร์ตันครับ โอ้สวยงามครับ ต้องบอกว่าใบโลโก้เนี่ยมีราคานะครับเนี่ยโดยเฉพาะสโมสรดังๆ นี่ไม่มีอะไร สองแรกผ่านไปครับ ถือว่าสวยงามเลยครับเนี่ยใบฟอยล์วิบวับวิบวับเลยครับ มาซองต่อไปครับ ก็สำหรับสติกเกอร์รุ่นนี้เนี่ย พิเศษกว่าปีผ่านๆมาครับ คือจะมีใบ parallel ด้วยนะครับ ใบ parallel ก็คือเป็นมีใบสีนะครับ ดูเราจะได้หรือเปล่า โอ้โห นี่ครับ Elite ครับ ใบ parallel ก็จะเป็นรุ่น Elite นี่เลยครับนี่ ฟิลิป บิลลิงครับ โอ้โห Elite ครับ แต่นี่เป็น ใบธรรมดา เป็นใบฟอยล์ธรรมดาครับ ไม่ใช่ parallel parallel ก็จะออกยากนิดนึง ใบถัดมาครับ เจมี่วาร์ดี้ครับ ของเลสเตอร์ ถัดมา โอ้โห อันนี้เป็นชุดครับ Home and Away ครับ ชุดสโมสรครับคริสตัลพาเลซเป็นใบฟอยล์เช่นกันครับ สวยงามอยู่นะเนี่ย เคิร์ตซูมาครับ กองหลังครับของเวสต์แฮม ใบฟอยล์อีกแล้วครับ เป็นโลโก้ครับ โอ้โลโก้อาร์เซนอลครับ ยอดเยี่ยมครับ สวยงาม เมื่อกี้พูดถึงใบ parallel ครับ ใบ parallel จะมีสีสีด้วยกันครับ สีสีสีแบบครับ เป็นสีน้ำเงิน สีเหลือง สีส้มครับ แล้วก็สีเขียว ก็ออกยากหน่อยครับ ดูด้วยเราจะได้หรือเปล่า มา เป็น รอยเคลลี่ครับ key player ครับ บอร์ดมัดครับ โอ้ นี่เป็นอะไรครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น The Season So Far ครับผม หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ครับ เป็นใบของสโมสรเลสเตอร์ครับ ไม่มีอะไร ไปถัดมาครับแอนดรอส ทาวเซนครับ เอฟเวอร์ตัน โอ้เลี้ยวภูมาแล้วครับ อาริสันครับ สวยงาม และ ไควอลเกอร์ครับ ของแมนซิตี้ สองถัดไปครับ ก็ parallel สีสีที่ว่ามาเนี่ย สีเขียวกับสีส้มจะออกง่ายกว่านะครับ ส่วนสีน้ำเงินกับสีเหลืองเนี่ยจะหาเจอยาก ก็จะมีราคากว่าครับ อย่าง การ์ด parallel Elite ของฮาแลนด์เนี่ยใบสีน้ำเงินเนี่ยครับ ตกราคาเป็นพันเลยนะครับเนี่ย โอ้เลี้ยวภูมาอีกแล้วครับ One to Watch ครับ ฮาวิเอเลียสครับดาวรุ่งครับ สวยงามเลยครับเนี่ย สวยงาม ชีส คิโยเต้ครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ โอ้ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลออกรัวๆนะครับ สวยงาม วินเฟรดซาฮาครับ ปีกลงศพครับ ปีกตัวเก่งเลยครับของคริสตัลพาเลซ วิลเลียนครับนี่ บาซิเลียนครับฟูแลมครับ โอ้ย ถามว่าผมอยากได้ใครครับ ผมก็ต้องอยากได้ฮาแลนด์อยู่แล้วครับ ใบไหนก็ได้ครับฮาแลนด์รุ่นนี้ครับ มีทั้งหมด 8 ใบด้วยกันครับ ก็เป็นใบ Elite เนี่ย ใบ base Elite 1ใบ แล้วก็ใบ parallel 4ใบ รวมเป็น 5 ใบแล้วครับ แล้วก็จะมีใบ base ธรรมดา 1 ใบ ใบ Star Signing และใบ This Season So Far ครับ รวมเป็น 8 ใบด้วยกัน ดูซิผมจะ ได้ฮาแลนด์สักใบไหมครับ เดียโก้ ลอเรนเต้ครับ ลีดยูไนเต็ด โอ้ เราได้ลิเวอร์พูลอีกแล้วครับ เป็น ฟาบิโอ คาวาโยครับ มิดฟิลด์ตัวใหม่ครับ ใบถัดไป มิโตวิชครับกองหน้าเซอร์เบียครับของฟูลแลม พาสคาลสตรนนะครับลีดยูไนเต็ด เอ็นโกโลกอนเต้ครับ เชลซี ส่วนใบ <coughs> นอกจากฮาแลนด์ที่ผมอยากได้แล้วเนี่ย อีกคนหนึ่งที่ผมตามหา อยากได้สุดๆครับก็เป็นโรนัลโดนะครับ ยังมีโรนัลโดให้ได้ลุ้นนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ครับโรนัลโดก็จะมี 2 แบบครับ เป็นใบ base กับใบ เป็นใบ key player ดูที่จะได้หรือเปล่าครับ อาร์เซนอลมาครับเบนไวท์ อาริโบครับ เซาแธมป์ตัน ลูก้ามิลิโวเจวิชครับโอ้นี่เป็นกับใบกัปตันครับใบกัปตันจะเป็นใบฟลอยครับเนี่ยกัปตันครับเป็นใบฟลอย กัปตันคนแรกของเราครับแพทริกแบมฟอร์ดครับกองหน้าลีดยูไนเต็ด และ มาร์ตินโอเตกาดครับโอ้นี่ก็กัปตันเหรอครับ เป็นใบฟลอย ตัวเก่งเลยครับเนี่ยเป็น key man สำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลประสบความสำเร็จเลย มาซองต่อไป ซูมาเล่ครับเลสเตอร์ก็ออกเยอะนะครับเนี่ย โรเบิร์ตซานเชสครับไบรตันครับ key player ดาวิดเดเกอาครับแมนยูครับ จอห์นสโตน โอ้ดาวินนูเนสครับ โอ้โห สวยงามครับ นูเนสครับ เหลือแค่3ซองแล้วครับ ฮาแลนด์โรนัลโดจะมาไหม นอกจากใบ base ทั่วไปเนี่ยยังมีใบ legend นะครับหรือนักเตะ ตำนานครับมีอยู่3ใบให้ได้ลุ้นกันครับ เป็นอะไรครับเป็นพอลสโคครับเป็นเบอร์แคมป์เป็นดิดิเย่ด็อกบ้าครับ จะออกไหม นี่ครับแอสตันวิลล่าครับ โอ้ One to Watch ครับ มาเลเซียครับ แบ็คครับ ของแมนยู เปโดเนโต บูฟแฮมตัน กาดิชาก้าครับนี่ คนนี้เพื่อนชปุยครับเคยเล่นกับชปุยเราครับ พาทีมสวิสคว้าแชมป์ฟุตบอล U17 แชมป์โลกมาแล้ว ฮานฮีชานครับ เกาหลีใต้ครับกองหน้าเกาหลีใต้ โอ้เหลือ2ซองแล้วครับ จะไม่มาแล้วครับเนี่ยฮาแลนด์8ใบมาสักใบได้ไหม8แบบขอสักใบครับ จูเลียนอาวาเรสครับโอ้อาวาเรสก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่น่าจับตามองครับกองหน้าแมนซิตี้ โอ้ใบนี้ดีครับผม เป็นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ไบรตันครับ แดมตี้ครับแหมไบรตันนี่คนเขาตามหามิโตมะกันครับอดามาตาโอเล่ครับ ปีครับจากบูฟแฮมตัน รุกชอ และเราเดินทางมาถึง ซองสุดท้ายกันแล้วครับ มา เสียดายอย่างนึงครับว่าสติ๊กเกอร์รุ่นนี้ไม่มีกานาโชนะครับถ้ามีกานาโชนี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่อยากได้เลยแต่ไม่มีนะครับไม่มี กานาโชไม่อยู่กับรุ่นนี้ครับน่าจะอยู่กับ ซองอัปเดตที่จะออกตามมา ใบแรกครับ ไลอันครับยาเตสครับนอตติงแฮมฟอเรส ใบถัดมาครับวินเลียนครับฟูแลม ลีออนไบเล่ครับนี่แอสตันวิลล่า เจมส์วอร์ดเพลาครับตัวปั่นฟรีคิกเลยครับเซาท์แฮมตันใบฟอยนะครับนะ ใบสุดท้ายแล้วครับเป็น เซาท์แฮมตันอีกครับ มิดแลนด์ไนน์ครับ โอ้ ก็จบไปแล้วครับ10ซองของเราครับก็ถือว่าได้ใบดีๆมาบ้างครับแต่ใบที่ต้องการตามหาอย่างฮาแลนด์กับโรนัลโดผมไม่ได้ครับ นี่ได้ใบโลโก้มา2ใบครับใบโลโก้มีราคาครับสวยงาม ก็โอเคครับถ้าชอบคลิปแนวนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ